ครับผมสวัสดีครับช่วงอ่าส่ง FC กลับบ้านนะครับพี่น้อง หลังจากเตยล่าแล้วครับด้วยนะ เฮ้ยขอบคุณหลาย ๆ ที่ให้ทิปมาหนึ่งพัน
เสียงแวดแวดแวดโดนทางใดติ
ครับ ฮาดเบิ่งนะเตยล่าแล้วแล้วก็ยังกันอาญะเชิญเลยครับ เชิญเลยครับโอ้ไม่ไม่ไม่อ่าไม่ครับ โอ้อยู่จนเต้ยลาเลยครับ ครับผม
เสียงแหบ
<laughs> เสียงแหบหมดแล้วนะครับบรรยากาศ โอ้มาทางเนี่ย ทางทัวร์กทมเลยอบอุ่นครับกิรีครับ ครับผมจุดเต้ยลาแล้วแล้วป๊อดยังกดได้เพิ่งจะขยับไปครับแน่นแน่นจนเต้ยล่าเลยเลยครับมื้อนี้ FC หลายครับนะครับนะครับ
แม่ด้วยนะลูก
บรรยากาศนี่ก็บ่แปลกครับ เพราะกีฬาอุ๋งอิ๋งมื้อนี้ก็สามพันกว่าคนก็อยู่ในหม่องเดียวกัน แม่ออฟ <laughs> แม่ออฟ แม่ออฟเป็นเหตุสังเกตได้ เชิญครับเชิญครับ
อ๋อ
ฮะไม่ยังกันฮะนักแสดงกับโปรดิวเซอร์ไม่ยังกัน วางแผนยังกันอีก
กำลังมี บ่ไอ้ไอ้ต้นฉบับไม่ให้ดอกเจ้าไอ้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 ต้นฉบับแต่ว่าไอ้ไอ้เอามองเขาเจ้าให้ว่ามีอิหยังก็พยาป้อนไส้เฮ็ดดีพยาป้อนไส้กันน่ะเฮ็ดดีอยู่เออแต่ว่าของเฮาบ่ดีปานใดแต่ว่าของพี่ของข่อยคือหางเจ้าบ่พอ
เออ เอาบ่พอยังได้เห็นเจ้าไปเม่นอยู่
แม่นอยู่บ่
ที่แรกข่อยว่าข่อยสิคัดแล้วเด้เพราะว่าเราแนมกล้องบ่ได้เด้
เออไม่ไม่ขอโทษขอโทษ
แนมกล้องบ่ได้เด้คือว่า
เออ
ต้องต้องรีต้องรีไหม
ไม่ เรียนไหมเนาะเอาบอสทุกทุกนึงอ่ะทุกอย่างอนามัยมันต้องมีกระเป๋า เออ
ยาวกว่านี้
เออเออพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปถามอีกที่นี่ก็เล่าของแท้ได้นี่โดยยงได้นี่บอเล่าขับรถไปพัทยากับพ่อกันพัทยา
แต่แพง อบอุ่นนะจ๊ะอบอุ่น <laughs> ตกมีสะดุ้ง มีสะดุ้ง ต้องต้องลองหย่ำเบิ้งว่าเอาพี่หมอนมาจากไหน เก็บเวที มาเสียนนท์ วันนี้ก็วิ่งป่าราบเหมือนเคย <laughs> เสียนนท์เจบี คอนเทนต์น่ารักน่ารักนะครับ
มันเด่นสั่งกันเห็นโดดกับโบไปยัง
ไอ้ลาก็จะไปหลังเวทีแล้วไปแล้วครับเตยล่าแล้วเหมือนนี่อยู่ตลาดกินชาลังสิตมืออื่น มืออื่นอ่า งานเท่าไก่น้อยระยองครับผม สิบเจ็ดนาฬิกาถึงหนึ่งทุ่ม นะครับ แล้วก็ กลับมาปากทางบ้านเก่า ลานทอง ก็ติดตามให้กำลังใจกัน ติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าครับ ครับผม
หากันให้เรา
ครับผม ก็ เดี๋ยวก็ พอกันไหมมืออื่นครับ
ช่องวุฒิเรื่องซับเนี่ยเพราะว่าเราพูดแล้ว คอมเมนต์แล้วก็เป็นแอดมินหลายๆช่องนะครับเนาะเออเจ้าก็ท้ายเรียกได้คำบอกก็ได้เออ
เออ
อะไรครับนั่นแหละ โดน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 พ่อ โดนโดนพ่อเพิ่นจะได้มีเวลามาเด้เนาะนอกจากหน้าที่การงานเนาะพ่อเนาะเป็นในความรู้สึกเอาอีกหลายๆคนเพิ่นบ่ฮู้เด้ แบบว่าเพิ่นฮู้ว่าว่าแบบวางแล้วพูดคำว่าคอมเมนต์สิปึ๊บนี่เพิ่นฮู้แต่ว่าเพิ่นบ่เคยเราบ่เคยออกช่องผู้ใดเด้
เออ
บ่พ่อเออ
มีแต่ มีแต่ไปเบิ้ง
ไม่อยากให้เล่าระบายความในใจให้
เบิ้ง
เอฟซี
เออ
ความรู้สึกตั้งแต่วันแรกเออพ่อก็อยู่เบื้องหลังอยู่แล้วเนาะอยู่เบื้องหลังคอยสนับสนุนยีหลาคอยส่งกำลังใจให้ยีหลาเออ เป็นในความรู้สึกมีความสุขไหมพ่อ
มีความสุขแล้วหลานสาว ถ้ามา
อ่า
ถ้ามาระแวกนี้คือต้องพบต้องพอ
แม่นเห็นเราอยู่ของ ส่วนมาก
<laughs>
เอาแน่
เออ ส่วนส่วนมากเห็นเห็นเรา
เออปล่อยเพื่อนปล่อยเพื่อน
บ่ค่อยออกกล้องเด้พ่อเราบ่ค่อยออกกล้องแล้วก็อีกหลายๆอย่างหน้าที่การงานเรา เออเรื่องการเดินทางอย่างเนาะพ่อเนาะแต่ว่าเพิ่นก็
ติดตามตลอด
บ่ถิ่มมาปาลูกแม่นก็อยู่เบื้องหลังอยู่ในโซเชียลอยู่คือเก่า
แม่น อันนี้มันก็ อยู่ทุกแพลตฟอร์มถ้าถ้าถ้าบ่
น่ะ
เออ
ฮักลำพูนอยู่ อยู่ทุกแพลตฟอร์มบ่จะเป็นตอต้ออบตสขสห
อ่า อบตนั้นองค์การแล้วเออคนละอันคนละอัน
มันบ่ย่อบ่ได้
อันนี้ พี่น้องนี่ซ่องนี้นะครับซ่องนี้บ่มีคอยมีสาระหรอกพี่น้องเออพี่น้องก็แต่ว่าก็เข้าไปเบื้องรถเข้าไปเบื้องรถ
ค่อยๆเว้าค่อยๆจาไปเลย
เออใครแน่แต่กำลังอีกมีสาระเสร็จปุ๊บก็ออกไปแล้วเออแล่นออกไปข้างนอก
เอาใช้ใช้กับฝากได้ละกัน
เออเอา
ฝากส่องแล้วกัน
เออ
สุขุมวิทยี่สิบสี่เข้าไปเล็กมืดๆปุ๊บมันจะมีแถวนั้นล่ะ
ช่องสุขุมวิท
เออแล้วก็
อันนั้นช่อง
เคหะก็มีครับเคหะก็มีหลายซ่องอยู่
อ๋อโอ้ยมันโมเมนช่อง YouTube ช่องอันนี้
เออ นี่แหละพี่น้องนะครับช่องลำพูนนะครับ
มันคนละช่อง
หูอยู่แล้ว
หลายๆคนรู้จักนะครับเนาะเออ
เออ
นี่แหละเดี๋ยว
หูอยู่เป็นหนึ่งเป็นหูเป็น
อันใดก็จบแล้วเนาะมื้อนี้เนาะเออฟิวเจอร์รังสิตนะครับเนาะเออ
พี่น้องคนหูอยู่แล้ว อันไอ้ไอ้ครบไป
สิบนาทีแล้วครับเออโอเคพี่น้อง
เอาสิบนาทีแล้วบอก สิบนาทีแล้ว
ในก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจพ่อฮักด้วยนะครับพ่อฮักลำพูนนะพี่น้องเนาะแล้วก็
พูด
นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนุชเจริญศักดิ์กดเข้าไปกดเข้าไปกดเข้าไปพี่น้องนั่นแหละกดกดเออ
นี่ครับตัวจริง ตัวจริงบ่ค่อย
โอเคครับ
บ่ค่อยได้เห็นตัวจริงนะครับพอฮักลำพูน
ไป ไปส่งลูกสาวที่ไปไม่มีแรงเดินที่เราไปส่งลูกสาว
ไปคอมเมนต์
เดินกลับ
อืม
อ๋อ
เห็น
หมดแรงก่อน
เห็นแต่เห็นแต่คอมเมนต์นะครับตัวจริงตัว
โอ้ลืมถามเลย
อ่าอ่า
ลืมถาม
จริงเพิ่งจะเห็น
แมน
ลืมถามนี่
ตัวจริง
ต่อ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 
พ่อฮักลำพูนมีแต่คอมเมนต์
มีแต่
เออนักร้องก็มานั่งอยู่นักร้อง
เนี่ยเราไป
สัมภาษณ์นักร้องเนี่ย
เออ
นักร้อง
เอาโอ้ตายแล้วเออเอาเอาเอาอ๋อสวัสดีอันนี้เอาสวัสดีอันที่ว่าออกเพลงโชคกันบอกนี่บอกเอานี่บอกโชคนี่บอกอ๋อบอกไหมคนละโชคครับนี่ครับโอ้ยโอเคครับพี่น้องเออเออโอเค
คนละโชคคนละโชคนะ
ฝากในเด้อครับ
พี่น้องเอาไว้สำนีครับลำลำด้วยทุกคนครับคลิปนี้เอาไว้สำนีคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดี
ตอนนี้ก็
โอ้ยเอา
ครับ
อิหยังวะ
ฝากน้ำเด้อครับ เข้าไปฟังอยู่ช่องโชคผู้บ่าวมักหมอลำเด้อพี่น้อง
เพลงอะไร
หัวใจประท่านพร้อมเจ็บครับ เดี๋ยวจะมีเพลงที่สองออกมาอีกโปรเจกต์หนึ่งครับ
เอ
อันนั้นเพลงนะ
อจะมีเพลงที่สองพร้อมมา
ตอนนี้ก็กำลังเขียนอยู่ครับ เป็นเพลงเร็ว อันนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นเพลงเร็ว
เออ
เดี๋ยวมึงม้วนครับเนี่ย
อ่า มวนนะครับอ่าก็จังใดก็
มวนอย่างเดียว
ขอให้ปังปัง
ครับสาธุ
อ่าประสบความสำเร็จตามความตั้งใจเนาะ
ฝากฝากเบิ่งแยงเด้อครับ
ครับจังใดก็ฝาก FC เบิ่งแย่งนะครับ
โอ้ยยังกันอะไรพี่น้องเออนะครับฝากฝากครับเออนั่นแหละฝากซ่องเลยนะครับซ่องเออ
อะไรอย่างครับ อันนี้ซิงเกิลยังนี่ เออ
อยู่ลาดพร้าวนะครับซอยสิบสาม
โอ้ยเนาะอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับ
ให้มันครบแปดนาที
พบกันใหม่มื้ออื่นครับ
ครบแปดนาทีไปนี่
ที่อ่า
เออ
งานเถ้าแก่น้อยระยองนะครับเด้อเจอกันพรุ่งนี้ครับ
ไป
ครับผมแล้วก็ตอนแรงตอนแรงมาเจอกันที่ปากทางบ้านเก่าพานทองนะครับสำหรับที่นี่ฝากไว้สนิทครับ
ครับ
สวัสดีครับ